ก็จริงๆคริสรู้จักกันกับเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็ได้ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็รู้สึกว่าเออใช้ดี ก็เลยค่อนข้างสนใจที่จะร่วมงานอย่างอื่น เพราะว่าเขามีแนวการตลาดที่ดี แล้วก็มีความมั่นคงของบริษัทที่ดี ก็พี่ก็เลยมาโคกันในอนาคตข้างหน้าก็จะมาร่วมงานแบรนด์ เรียกว่าเป็น cosmetic ของตัวเองกับคริส ร่วมกับคริสค่ะ ร่วมงานกับคริสนะคะ
แต่จะเป็นอีกชื่อหนึ่ง
ใช่ ก็เหมือนแบบคริส by อภิรดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ เป็นครั้งแรกที่พี่คิดจะ ทำตัวเครื่องสำอาง เพราะว่าปกติพี่ก็เป็นนักซื้อที่ดีมากกว่า ซื้อทุกทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยแล้วชอบ ก็ค่อนข้างเป็นคน อชอบลอง โดยเฉพาะของที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือแม้แต่ สกัดจากธรรมชาติที่แตกต่าง อะไรแบบ สไตล์บ้านเราพี่ก็ยังลองนะ ทุกอย่างชอบ
แล้วงานในวงการล่ะคะตอนนี้หนักไหม